สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม และก็สวัสดีเพกวางด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ครับเรามีคำถามอยากสอบถามเพกวางว่า ยาครับผม Ivermectin คือยาอะไรและสามารถที่จะนำมารักษาโควิดได้หรือไม่ครับ
ค่ะเราอาจจะพบข้อมูลนะคะว่า Ivermectin เนี่ยมีข้อบ่งใช้ในการรักษาโรคหิดในคนนะคะ หรือว่าใช้ในการถ่ายพยาธิในสุนัขนะคะ นอกจากนี้ก็มีข้อมูลที่บอกว่ามีการทดลองนำ Ivermectin เนี่ยไปยับยั้งการเพิ่มจำนวนเชื้อไวรัสโควิด-19 ในห้องแลบทั่วไปนะคะ แต่ว่าปริมาณยาที่ใช้เนี่ยก็พบว่าใช้ปริมาณเยอะมากนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงกับผู้ที่ใช้ยาได้นะคะ นอกจากนี้งานวิจัยที่มีการนำ Ivermectin ไปรักษาโรคโควิด-19 ในคนค่ะ ก็ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่นะคะ ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีการอนุมัติให้ใช้ยา Ivermectin ในการรักษาโรคโควิด-19 นะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลเนี่ยไม่เพียงพอค่ะ จึงแนะนำว่าไม่ควรที่จะซื้อยา Ivermectin เนี่ยมาใช้ในการรักษาโรคโควิด-19 หรือว่าใช้ในการรับประทานเองนะคะ
โอเคครับผม วันนี้ขอบคุณเพกวางมากๆเลยครับ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับผม
ด้วยความยินดีค่ะ
เพราะเราห่วงใยคุณ